สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ ที่เราจะมาติดตามประวัติแรปเปอร์ของไทยกันนะ แล้ววันนี้มาประเดิมกันกับ Younggu ฮะที่ ผมบอกได้เลยว่าตื่นเต้นแน่นอน แล้วก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน Younggu พี่พีทของเรามีอะไร ฝากมาบอกทุกคนด้วย Younggu หรือพลสิทธิ์ทวีรัตน์เนี่ยฮะเกิดในวันที่ 12 ตุลาคม ปี 1988 ฮะโดยที่ Younggu ของเราเนี่ยโตที่เมืองไทยนะ แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยไปซัมเมอร์กลับเมืองนอกไทยเมืองนอกไทยเนี่ยอยู่ตลอด ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไม Younggu ของเราเนี่ยในช่วงแรกๆที่ทุกคนเริ่มรู้จักกันเนี่ยเขาไม่สามารถอ่านภาษาไทยหรือพิมพ์ภาษาไทยได้เลยฮะต้องพิมพ์ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเพราะเจ้าตัวเนี่ยได้บอกไว้ว่าโอเค เขาเนี่ยเรียนโรงเรียนอังกฤษเรียนโรงเรียน bilingual ล้วนๆมาตั้งแต่เด็กก็คือโรงเรียนอินเตอร์นะฮะ นอกจากนั้นแล้วเขายังไปไปกลับกลับซัมเมอร์ที่เมืองนอกและไทยตลอดทำให้ skill ของเขาตั้งแต่เริ่มเด็กจนโตเนี่ย มันจะไปเน้นทางด้านภาษาอังกฤษมากกว่า นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังไม่สนใจอะไรภาษาไทยเลย พูดง่ายๆก็คือไม่ค่อยตั้งใจเรียนภาษาไทยเท่าไหร่ในตอนนั้น ก็เลยทำให้เขาเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ได้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆ อ่านไม่ได้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆ จนเรียกได้ว่าเพื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเองฮะที่ Younggu ของเราเริ่มจะศึกษาและตั้งใจอ่านและเรียนภาษาไทยจริงๆ คือสมัยเด็กๆฮะ Younggu ของเราก็จะเป็นตัวโจ๊กประจำห้องเลยเฮฮาปาจิงโกะเขาเนี่ยชอบเรียนการแสดงชอบแสดงออกไปแสดงหน้าห้องตอบคำถามคุณครู เป็นเรื่องปกติของเด็กตัวโจ๊กนะฮะในตอนเด็กๆเนี่ยแกเคยเรียนตีกลองด้วยนะฮะ Younggu ของเรา และช่วงป .3 ป .4 เนี่ยนะก็คงจะได้ฟังเพลงของโจอี้บอยพวกกากีนั่งอะไรสมัยนั้น ที่ก็เริ่มดังมีชื่อเสียงจนกระทั่งตอนป .4 ฮะ Younggu เนี่ยตัดสินใจไปเรียนที่เมืองนอกอยู่ช่วงหนึ่งทำให้เขาเนี่ยได้ไปรู้จัก NWA Eminem 50 Cent แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยยังทำให้เขาเนี่ยชื่นชอบเพลงร็อกแล้วก็หลงใหลเพลงร็อกนอกจากฮิปฮอปนะฮะหลังจากนั้นตอนที่เขาเนี่ยกลับมาจากเมืองนอกแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีไอดอลเป็น 50 Cent กับ Eminem เนี่ยแหละพอ 50 Cent ช่วงนั้นเนี่ยเพิ่งออกอัลบั้ม Get Rich or Die Trying ที่ Younggu ได้บอกไว้ว่า 50 Cent เนี่ยเป็นคนสอนให้เขาเนี่ยรู้จักการหาเงินนั่นเองฮะและในช่วงนั้นเองฮะก็เป็นช่วงที่ Younggu เนี่ยได้อยู่ในห้องว่างๆไม่มีอะไรทำแล้วก็ได้ค้นพบชื่อตัวเอง ที่มีชื่อว่า Younggu ขึ้นมา โดยที่ชื่อเขาเนี่ยเคยบอกไว้ในสัมภาษณ์หนึ่งว่ามีความหมายว่ายังก็คือเด็กกูก็คือกูเหมือนเขาเนี่ยจะเป็นเด็กตลอดไปนะฮะไอดอลในการแรปของเขานอกจาก 50 Cent แล้วถ้ามาในทางฝั่งไทยก็คงจะเป็นพี่ขันไทเทเนียมเป็นไอดอลในการนอกจากแรปแล้วเนี่ยยังเดินทางในการทำธุรกิจอีกด้วยซึ่งตัว Younggu เนี่ยนะฮะก็จะจบ The American School of Bangkok และไปเรียนต่อในม.ปลายซึ่งไม่จบนะฮะและแกก็ไปสอบ GED GED เนี่ยคือการสอบเทียบวุฒิม.ปลายเพื่อที่จะไปใช้เข้าม.กรุงเทพในเวลาถัดมา ในช่วงที่แกจบมหาลัยมาตอนแรกๆเนี่ยก็เคยเป็นทั้ง MC เคยเปิดมาแล้วทั้งร้านหมูกระทะเคยไปเป็นหุ้นส่วนกับร้านแบล็คไลท์หลังจากนั้นก็เปิดร้านผับต่อคู่กับดีเจหอ พลอย <coughs> เป็นหุ้นส่วนคู่กับดีเจพลอยหอวังเคยเปิดร้านตัดผมก็เจ๊ง โอ้โหเรียกได้ว่าทำธุรกิจมามากหน้าหลายตาล้มลุกคลุกคลานเหมือนที่ผมเคยบอกไปกว่าที่จะมาถึงวันนี้นะฮะ คือที่ผมว่าเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือ Younggu ของเราเนี่ยต้องบอกว่าแกเนี่ยเป็น ผู้ให้กำเนิดแรปเปอร์และคนทางสายงานนี้อีกหลายๆคนนะหนึ่งในนั้นก็อาจจะรวมไปถึงผมด้วยก็ได้ที่ได้ไปเล่น MV ของเขาแล้วก็ได้รับชื่อเสียงมา มากในระดับหนึ่งเลยแหละ และทีมงานของเขาที่ก็มีสมดุยฮะช่างถ่าย MV ฝีมือแพรวๆนะศิลปินฮิปฮอปเนี่ยก็ ต้องการตัวเป็นอย่างมากนอกจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอาร์ทิล่าก็เคยอยู่กับพี่พีทเหมือนกัน แล้วก็อีกหลายๆคนเลยฮะผมบอกเลยไดมอนด์เงี้ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่ต้อนรับแล้วก็สนับสนุนเด็กรุ่นใหม่มาตลอดก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาเนี่ย ได้รับความเคารพจากเด็กรุ่นใหม่และ respect จากเด็กรุ่นใหม่ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามและทุกๆคนรักกันนะซึ่งช่วงนี้นี่เองนะ Younggu ก็ได้เริ่มทำธุรกิจต่างๆเสื้อผ้าที่ตอนแรกเนี่ย Pretty Boy Gear ของเราเนี่ยมีชื่อแบรนด์ว่า Always Gain ฮะล้มลุกคลุกคลานในวงการเสื้อผ้าเคยได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดร้านเสื้อผ้าที่สยามก่อนที่จะออกมาเริ่มทำแบรนด์ซึ่งก็คือแบรนด์ Pretty Boy Gear ของเราในวันนี้เนี่ยแหละฮะเส้นทางการทำเพลงของเขาก็จะมีมากมายแต่ถ้าช่วงที่เรียกได้ว่าเริ่มจะเข้ามาในวงการที่ทุกๆคนจะได้เห็นหน้า Younggu เป็นครั้งแรกๆก็คือ Younggu Always Gain และ Lil DC ที่มาจากเชียงใหม่ ในเพลงลองทำดูทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันผ่าน Facebook ในช่วงนั้นนะฮะซึ่งเพลงนี้และการทำเพลงในช่วงนั้นของ Younggu ที่เรียกได้ว่าปล่อยเพลงกันรัวๆแรปอังกฤษกันรัวๆเลยทีเดียวก็ทำให้เขาเนี่ย ได้ถูกทาบทามไปจากสยามฮิปฮอปเพจสยามฮิปฮอปให้เป็น partner นะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Younggu เนี่ยได้รับการโปรโมทมากขึ้นในช่วงนั้น จนกระทั่งได้ไปถูกตากับแดนดีที่จะได้รับสัญญาแรกฮะกับตั๊กแมนชั่นพร้อมๆกับพวกราบอยอะไรพวกนั้นที่เราก็คงจะเห็นกันอยู่นะ ซึ่งตั๊กแมนชั่นในช่วงนั้นก็บอกได้เลยว่าทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับทั้งราบอย Younggu แดนดี ST และหลายๆคนที่ทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ฮิปฮอปกันอยู่นะฮะ จนกระทั่งฮะต้องบอกก่อนว่านี่แหละเป็นจุดหักเหจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมด และเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่รู้ เพราะมันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ทุกคนที่ได้เห็น Already Dead เนี่ยได้ไปเจอกับพี่พีทหรือตอนที่พี่พีทเนี่ยได้ไปรวมตัวกับทุกคน หลังจากที่ Younggu หมดสัญญากับตั๊กแมนชั่นแล้วเนี่ยไทยฮอปฮะก็ได้ไปทาบทามนะพี่เพลินนะให้ไปทัวร์ด้วยกัน เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ย Younggu ของเราก็เริ่มพูดคุยและได้รู้จักกับยังโอมและฟิกซ์ที่ขณะนั้นอยู่ในค่ายอยู่ในทีมของไทยฮอป งานนี้ก็เลยทำให้คุณเพลินนะฮะผู้จัดการของไทยฮอปเนี่ยได้มาทาบทาม Younggu หลังจากที่หมดซึ่งก็หมดสัญญากับตั๊กแมนชั่นแล้ว แล้วก็กำลังเริ่มมี clout มีชื่อเสียงขึ้นมาอยู่นะให้มาอยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นเรื่องราวก็คงจะเป็นอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะฮะเรื่องการมีปัญหาหรืออะไรต่างๆ ก็ตามที่ทำให้ในตอนแรกเนี่ยYB ต้องออกไปก่อน และ Younggu ก็ต้องแต่อันนั้นเอาไว้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่เอาเป็นว่าหลังจากที่เกิดปัญหาบางอย่างขึ้นในไทยฮอปฮะก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้สัพเพเหระออกมา โดยที่มียังโอมเนี่ยตั้งกลุ่มที่ชื่อ Already Dead พร้อมกับทุกคน Diamond Younggu Fix YB และแน่นอนว่าทุกอย่างเนี่ยก็เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วล่ะ เพราะว่าผมมั่นใจว่าทุกคนรู้จัก Younggu กันแล้วนะ หลังจากตอนนี้ไป และเรื่องราวเป็นมายังไง ทุกคนรู้จัก Younggu มากขึ้นไหมหลังจากคลิปนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลยฮะ แล้วคุณต้องการให้ผมทำประวัติของใครอีก ให้ผมมาเล่าเรื่องของใครให้ฟัง เพราะผมเนี่ยจะทำการโทรไปถามแรปเปอร์คนนั้นๆเลย และเอาประวัติล้วงลึกมาให้ทุกคนได้รับรู้กัน เพราะฉะนั้นมีคำถามไหนสงสัยคอมเมนต์ไว้ได้เลยฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน เราเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.